เช่นเดียวกับนายบัณฑิตยาวิเศษ เกษตรกรในตำบลผาสิงห์อำเภอเมืองจังหวัดน่าน ที่หันมาทำเกษตรแนวใหม่เพราะหนีภัยแล้ง ด้วยการปลูกผักไฮโดรโปรนิกต้นทุนต่ำ สร้างรายได้ โดยใช้พื้นที่เกือบ 4 ไร่ ปลูกผักตระกูลสลัด เช่นผักกาดแก้ว กรีนโอ๊กและเรดโอ๊ตส่งขายให้กับร้านค้าต่างๆ ซึ่งราคาคละผักทุกชนิดหน้าฟาร์ม ขายที่กิโลกรัมละ 80 บาท ทำให้มีรายได้เดือนละ 4-5 หมื่นบาทเลยทีเดียว
ความพิเศษของผักไฮโดรโปนิกนะครับผม จะเป็นส่วนของการปลูกหรือว่าผักที่ปลูกเนี่ยจะทน ต่อสภาพแวดล้อมและสามารถปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดีกว่า เนื่องจากเราได้ควบคุมปุ๋ย ควบคุม pH ของน้ำ เราสามารถที่จะรู้ค่า pH ของน้ำว่า แต่ในแต่ละวันในพื้นที่อากาศแบบนี้ในของแต่ละวันเนี่ย เราจะปรับค่า pH ได้เท่าไหร่ และสามารถที่ประยุกต์ในการปลูกนอกจากปลูกพืชผักสลัดแล้วยังสามารถปลูกพืชอื่น ๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นการปลูกไฮโดรโปนิกเนี่ย เลียนแบบมาจากการใช้ในห้องทดลอง ควบคุมเราสามารถที่ควบคุมทุกอย่าง ในการปลูกได้